ทุกคนวันนี้น้องมีงานคู่นะ ดูปายสิ ดูปายไลฟ์ให้พวกเราดูสิทุกคนเมื่อกี้นี้น้องไลฟ์ ดูดูนางไลฟ์เห็นอะไรหน้ารถไหม ตอนแรกผมก็ไม่เห็นผมก็ไม่ได้สังเกตผมก็เอ๊ะดูอะไรดูอะไร จนน้องพูดอะว่ามีนกอยู่หน้ากระจกอะเห็นไหม มันตามน้องไปซาวจ้า เอ็นดู เออกำลังจะบอกว่า ลูกฉันไลฟ์ให้ฉันดูอะไรเนี่ยเออ ตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่จอดรถจนจะไปถึงที่น้องจะไปเล่นคอนเสิร์ต ดูสิน้องบอกสงสัย งวดนี้ต้องมาแล้วอะไรอย่างนี้แต่นางไม่บอกทะเบียนรถน่าจะได้ทะเบียนใหม่ละ อืม ดูสิทุกเพิ่งพูดเรื่องกกไข่กับธนดลอยู่ ธนดลชวนกกไข่อยู่มาเจอนกกกไข่นกมันกกไข่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะมันก็ไม่บินนะ อืมน้องมาบอกว่าถ้าถึงช้าก็อย่าว่ากันนะกลัวนกตกรถ เอ็นดูเออ ความน่ารักของนางความแสบของนางแค่นี้เราก็ดูจ้าแค่ได้ยินเสียงเธอฉันก็เอา มีความสุขเฉย
คนเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือนกที่เกาะมาตั้งแต่กรุงเทพมหานครครับ
ไอ้ที่เราไปช้าไม่ใช่อะไรนะ
เออที่พี่ไปช้าที่พี่ไปจะไปซ้อมดนตรีช้าเพราะว่านกเกาะรถพี่อยู่
เราทำความเร็วไม่ได้
ใช่เพราะว่าพี่แค่ต้องขี่ประมาณสี่สิบตอนนี้เนี่ย หวยลาออกแน่วันนี้หวยไทยจ้าหนู น้องบินไม่ไหวอาศัยไปด้วย เออใช่ใช่ใช่ครับ ขนาดนกยังอยากมาด้วยเลยครับ ก็จะถึงแล้ว ก็จะถึงแล้ว แต้มบุญของนก
น้องหนีออกจากบ้าน
น้องหนีออกจากบ้านตอนนี้ทำจำทางกลับบ้านไปได้แล้ว ยกยกไปดิไปดิ ไป มาแล้ว น้องอยากไปดูคอนเสิร์ต ก็ไกลมากแล้วนะใกล้จะถึงแล้วดิ เดี๋ยวน้ำชาเตรียมออกมารับพี่เลยนะลูก สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านมาดูนกครับ ทะเบียนรถอะไรนะไม่บอกครับ แต่มันต้องออกทะเบียนรถใหม่แน่เลยเดี๋ยวกลับไปเราจะไปเปลี่ยนป้ายทะเบียน ตอนกลับแวะส่งนกด้วยนะ เก็บ แวะส่งด้วย ประมาณพรุ่งนี้ดูแหละครับเมื่อเรือน แวะส่งนกนะครับ
สรุปว่าเขาประกาศ ตามหานกนี้ได้เงินรางวัล
สิบล้านบาทโลกโอ้ย
โอ้ย
พี่เที่ยวเก็บมาใส่กรงไว้เลย
เออ ต้องเอ๊ะต้องอย่างไรอยากไปอยู่ด้วยนี่ เออไม่หนี
นกคงชนกระจกแล้วบินไม่ไหว
รถจอด
รถมันจอดอยู่แล้วคราวนี้มันชนกระจกมันจะบินไม่ไหวไงดูมันเกาะรถอยู่น่ะเห็นปะน่ะ
ชวนน้องมาอยู่ตั้งแต่
ใช่ใช่น้องมาอยู่ตั้งแต่เราจอดเราจอดปุ๊บน้องมาโอ้โหตกหลุมยังไม่ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวลุงเลี้ยวเลี้ยว นั่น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 มันแล้วมันแล้ว ต้องท่าอ้อมอ่ะโอ้ย
ดูรถช่วยดูรถช่วยดูรถ
เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวบางทางแล้ว
ตั้งหลักแล้วตั้งหลักแล้วตั้งหลักแล้ว
โอ้ ยอมรับใจ
จังหวะเลี้ยวมีช่วยดูรถด้วย
เอ อ
อืมยกตูดโกงตูดแล้วหนาวหรือเปล่าเนี่ย มากมากกว่าว่าวาสนา นกขี้ใส่รถนะครับคือนกบินเกาะตรงรถแล้วตอนนี้ครับสี่ตัวตรงๆแน่นอนครับ ไม่เป็นไรได้ เก็บค่าน้ำมันร้อนด้วยนะ
แอบไปหาผู้ชาย
เนี่ย อันนี้หมายถึงนกเหรอจ๊ะ
นกนก แอบแม่ไปหาผู้ชาย
เออ
ขี้เกียจบินเอง
นี่นกแน่นอน พ่อบอกใช่ไหมว่าเราจะไปที่ไหนมันเลยจะไปด้วยดิ
จะไปดูคอนเสิร์ต จะไปดูคอนเสิร์ตด้วยวันเนี้ย
นี่มันแม่ย่านกชัดๆใช่จ้ะ นกซาแซง นกนั่ง วี ไอ พี สงสัยน้องอยากไปลาว
อ๋ออันเดียว
น้องไม่ได้อยากไปลาวเธอเลยอยากไปลาว อู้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  เหมือนละ หรือว่าพี่เข้มมันมีใครแปลงร่างมาเป็นนกหรือเปล่า พี่เข้มต้องไปจูมกินนกแล้ว
อ๋อน้องนกน้องนก
น้องนก
น้องนก
นี่มันเป็นน้องนกแปลงร่างมาหรือเปล่า
ตัวตัวเล็กขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บเวอร์
อันนั้นมาแปลงร่างต้องเป็น
เป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นหมูเด้ง
โอ้ยน่ารักไหม
อุ้ยเธอ